พี่ต่ายใจดีมาแล้วนะเด็กๆ มานั่งล้อมวงฟังนิทานแสนสุขใจ หลับตาฝันดีมีป้านางฟ้าดูแล พี่ต่ายใจดี จะอยู่เป็นเพื่อนหนูเอง
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พี่ต่ายจะพาไปหาป้านางฟ้านะคะ ป้านางฟ้าขา วันนี้มีนิทานสนุกๆ เล่าให้พวกเราฟังไหมคะ
มีจ้า วันนี้เป็นเรื่องของหมู่บ้านกลางทุ่งนาอันแสนสงบ ที่นั่นมีคุณยายใจดีชื่อยายทอง กับเจ้าควายตัวน้อย ชื่อน้องทุยจ้ะ ทุกวันยายทองจะทำอาหารอร่อยๆ ใส่ปิ่นโตไปส่งให้ชาวนา น้องทุยอาสาช่วยยายทองคาบปิ่นโตไปส่งเองเลยล่ะค่ะ แม้แดดจะร้อน แต่น้องทุยก็ยังยิ้มสู้ เพราะอยากให้ทุกคนอิ่มอร่อย เหล่าชาวนากำลังพักเหนื่อย และรอคอยอาหารมื้อเที่ยงอยู่พอดี น้องทุยร้องทักทาย แล้วยื่นปิ่นโตให้ทุกคนทันทีเลยค่ะ
กับข้าวฝีมือยายทอง ทานพร้อมหน้ากันแบบนี้ อร่อยที่สุดเลย ขอบคุณมากนะจ๊ะยาย
พี่ๆ ชาวนาขอบใจน้องทุยมาก เลยแบ่งแตงโมหวานๆ ให้ทานด้วย การได้เป็นผู้ให้เนี่ยทำให้ใจพองโตจังเลยนะคะ ยายทองบอกน้องทุยว่า ความดีเล็กๆ ของเราสร้างสุขให้คนอื่นได้มากมาย เห็นไหมคะพี่ต่าย การที่เราให้ความช่วยเหลือต่อกัน คือสิ่งสวยงามที่สุดเลยค่ะ
วันนี้พี่ต่ายกับป้านางฟ้าลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าค่ะ